เปิดตำนานความเชื่อต่างๆในวันลอยกระทง จากประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ โดยมีความเชื่อที่หลากหลายและไม่ได้มีแค่ประเทศไทยที่เดียว แต่จะมีที่ไหนบ้าง เราได้ใช้เวลารวบรวมข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆ มาสรุปไว้ให้ในคลิปนี้แล้ว ถ้าอยากรู้ มาครับ ผมเทพแมวจะเล่าให้ฟัง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
แต่ก่อนจะฟังเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ เอาละถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันต่อเลย วันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับที่เสื้อผ้าผมอาจจะแปลกตาไปนิดนึง เพราะวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องประเพณีลอยกระทงกัน ก็เลยต้องแต่งตัวให้เข้ากับเรื่องที่เราจะมาเล่ากันในวันนี้กันสักหน่อย เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปเข้าเรื่องที่เราจะเล่ากันเลยดีกว่าเทศกาลลอยกระทงเป็นประเพณีโบราณโดยจะตรงกับวันเพ็ญเดือน 12 หรือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 อันเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวงและเป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่ง โดยจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนหรือสิ่งของใส่ลงในสิ่งประดิษฐ์รูปต่างๆที่ไม่จมน้ำ เช่น กระทง เรือ แพ ดอกบัว ปัจจุบันประเพณีนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ แต่ละพื้นที่ก็จะจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ และมีความเชื่อแตกต่างกันออกไป ทำไมถึงลอยกระทง การลอยกระทงเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณ แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเทศกาลนี้เริ่มต้นครั้งแรกในยุคสมัยไหน แต่ตามท้องถิ่นและชุมชนในแต่ละที่ ก็จะมีความเชื่อในเรื่องการลอยกระทงแตกต่างกันออกไปครับ บางท้องที่ลอยกระทงเพื่อบูชาเทพเจ้าที่เคารพนับถือ บางท้องที่ก็ลอยกระทงเพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษที่ล่วงลับ หรือเพื่อสะเดาะเคราะห์ลอยทุกโศกโรคภัยต่างๆ พระยาอนุมานราชธน นักปราชญ์และนักการศึกษาคนสำคัญของไทย ได้สันนิษฐานว่าต้นเหตุแห่งการลอยกระทงอาจมีมูลฐานจากคติของชนชาติที่ทำการเกษตรเป็นหลัก ซึ่งต้องอาศัยน้ำเป็นส่วนสำคัญในการเพาะปลูก เมื่อพืชพันธุ์งอกงาม และเป็นเวลาที่น้ำเจิ่งนองพอดี ก็ทำกระทงลอยไปตามกระแสน้ำไหล เพื่อขอบคุณพระแม่คงคาหรือเทพเจ้าผู้ดูแลน้ำที่ประทานน้ำมาให้และทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ เพราะเหตุนี้การลอยกระทงเลยเกิดขึ้นในช่วงที่มีน้ำมาก และเมื่อลอยเสร็จชาวบ้านก็จะจัดงานรื่นเริงกันต่อ เพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียด หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาตลอดทั้งฤดูกาล การที่ชาวบ้านบอกว่าการลอยกระทงเป็นการขอขมาลาโทษและขอบคุณต่อพระแม่คงคานั้น ก็มีความคล้ายคลึงกับการกระทำของชนชาติต่างๆในสมัยโบราณครับที่มักจะนำผลผลิตแรกที่เก็บเกี่ยวได้ไปบูชาเทพเจ้าที่ตนนับถือและเพื่อขอบคุณที่ช่วยให้การเพาะปลูกของตนได้ผลดีรวมทั้งเลี้ยงดูผีเล่ร่อนและการเซ่นสรวงบรรพบุรุษที่ล่วงลับด้วยครับ ต่อมาเมื่อมนุษย์มีความเจริญขึ้นแล้วความกังวลใจในเรื่องการเพาะปลูกไม่สำเร็จก็น้อยลงไปแต่ก็ยังมีการทำพิธีบวงสรวงตามที่เคยทำมาจนเป็นประเพณีเพียงแต่แก้ไขให้เข้ากับคติลัทธิทางศาสนาที่ตนนับถือเช่นมีการทำบุญเพิ่มขึ้นทางพระพุทธศาสนาเป็นต้น แต่ที่สุดแล้วก็คงเหลือแต่การเล่นสนุกสนานรื่นเริงกันเป็นส่วนใหญ่อย่างไรก็ดีครับด้วยเหตุดังกล่าวข้างต้นการลอยกระทงจึงมีอยู่ในชาติต่างๆทั่วไปและการที่เอากระทงไปลอยน้ำก็คงเป็นความรู้สึกทางจิตวิทยาที่มนุษย์โดยธรรมดามักจะเอาอะไรทิ้งลงไปในน้ำให้มันลอยไป ทำไมกระทงส่วนใหญ่เป็นรูปดอกบัว ในหนังสือตำรับท้าวศรีจุฬาลักษณ์หรือตำนานนางนพมาศซึ่งเป็นพระสนมเอกของพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยแห่งกรุงสุโขทัยได้กล่าวถึงวันเพ็ญเดือน 12 ว่าเป็นเวลาเสด็จประพาสลำน้ำตามพระราชพิธีในเวลากลางคืนและได้มีรับสั่งให้บรรดาพระสนมนางในทั้งหลายตกแต่งกระทงประดับดอกไม้ธูปเทียนนำไปลอยในสระน้ำหน้าพระที่นั่ง ในครั้งนั้นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็ได้คิดประดิษฐ์กระทงเป็นรูปดอกบัวกระมุดหรือดอกบัวสีขาวขึ้นด้วยเห็นว่าเป็นดอกบัวพิเศษที่บานในเวลากลางคืนเพียงปีละครั้งสมควรทำเป็นกระทงแต่งประทีปเพื่อใช้ถวายสักการะรอยพระพุทธบาทซึ่งพระร่วงเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นก็รับสั่งถามถึงความหมายนางก็ได้ทูลอธิบายจนเป็นที่พอพระราชหฤทัยพระองค์จึงมีพระราชดำรัสว่าแต่นี้สืบไปเบื้องหน้าโดยลำดับกษัตริย์ในสยามประเทศถึงการกำหนดนักขัตฤกษ์วันเพ็ญเดือน 12 ให้นำโคมลอยเป็นรูปดอกบัวอุทิศสักการะบูชาพระพุทธบาทนำมาทานาทีตราบเท่ากระปวสารด้วยเหตุนี้เราจึงเห็นโคมลอยรูปดอกบัวปรากฏมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับวันลอยกระทง จากที่กล่าวมาข้างต้นว่าการลอยกระทงในแต่ละท้องที่ก็จะมาจากความเชื่อความศรัทธาที่แตกต่างกันนอกจากการขอขมาพระแม่คงคาที่เรารู้กันดีอยู่แล้วก็ยังมีความเชื่ออื่นๆอีกเกี่ยวกับวันลอยกระทงที่น่าสนใจอีกด้วยครับ ความเชื่อที่1ว่ากันว่าวันลอยกระทงมีต้นกำเนิดจากศาสนาพุทธก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ท่านได้ประทับอยู่ใต้ต้นโพใกล้แม่น้ำเนรัญชลาและนางสุชาดาได้ให้สาวใช้นำข้าวมธุปายาสไปถวายเมื่อพระองค์เสวยหมดแล้วก็ทรงนำถาดทองคำไปที่ริมฝั่งแม่น้ำทรงตั้งสัตยาธิษฐานไว้ว่า หากเราจะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าก็ขอให้ถาดลอยทวนน้ำด้วยแรงสัตยาธิฐานและบุญญาภินิหารของพระพุทธเจ้าถาดทองคำก็ลอยน้ำไปจนถึงสะดือทะเลแล้วจมไปถูกหางของพญานาคราชผู้รักษาเมืองบาดาลเมื่อพญานาคได้เห็นถาดทองคำก็ประกาศออกไปทั่วว่าบัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติขึ้นในโลกอีกพระองค์แล้ว เหล่าเทวดานางฟ้าและเหล่านาคตนอื่นๆเมื่อรู้ข่าวก็พากันไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าและได้ขอให้พระพุทธเจ้าทรงประทับรอยพระบาทไว้บนฝั่งแม่น้ำเนรัญชลาเพื่อที่พวกเขาจะได้ขึ้นมาถวายสักการะได้ ส่วนสาวใช้เมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าองค์ใหม่อุบัติขึ้นมาก็รีบไปบอกนางสุชาดาให้ทราบและเมื่อนางสุชาดารู้ข่าวก็ดีใจและตั้งใจว่าจะนำถาดใส่ดอกไม้เครื่องหอมไปสักการะบูชาลอยพระพุทธบาทในทุกๆปีและนางก็ทำแบบนี้มาตลอดจนสิ้นอายุไข ความเชื่อต่อมานะครับเป็นความเชื่อของชาวอินเดียโบราณตามคัมภีร์โบราณอินเดียจะเรียกเทศกาลลอยกระทงว่าทีปาวลีเป็นเทศกาลที่ไม่ได้จุดประทีปเพื่อเซ่นสังเวยอุทิศส่วนกุศลให้ผีบรรพบุรุษเหมือนที่คนไทยทำกันแต่ชาวอินเดียจุดประทีปเพื่อเฉลิมฉลองการนิวัตกลับนครอโยธยาของพระรามและนางสีดาหลังจากที่ต้องรอนแรมในป่าเป็นเวลา14ปีและอีกคติหนึ่งเพื่อบูชาพระลักษมีเทวีแห่งความร่ำรวยสมบูรณ์และโชคลาภ โดยการจุดประทีปของชาวอินเดียจะจุดในลักษณะของการวางประดับบนคาดหรือท่าน้ำที่มีลักษณะเป็นขั้นบันไดริมฝั่งแม่น้ำคงคา บางคนจะจุดประทีปใส่ลงไปในกระทงเล็กๆที่ทำจากใบไม้แห้งซึ่งเรียกว่าโดนาประดับด้วยดอกกุหลาบและดาวเรืองอย่างเรียบง่ายลอยลงไปในแม่น้ำคงคาโดยถือเป็นเครื่องสักการะบูชาเทพเจ้า อย่างไรก็ตามครับการลอยกระทงในแม่น้ำคงคาในเทศกาลทีปาวลีนี้ก็ไม่ใช่ประเพณีเฉพาะแต่อย่างใดเนื่องจากตลอดทั้งปีผู้ที่เดินทางมาแสวงบุญโดยทั่วไปมักนิยมบูชาแม่น้ำคงคาด้วยวิธีลอยกระทงแบบนี้อยู่แล้ว ต่อมานะครับเป็นความเชื่อของทางพม่าและมอญมีตำนานบันทึกไว้ว่าในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์ทรงมีพระประสงค์จะสร้างเจดีย์ให้ครบ 84,000 องค์แต่ถูกพญามารคอยขัดขวางเสมอพระองค์จึงขอให้พระอรหันต์ช่วยพระอรหันต์องค์นี้คือพระอุปคุตได้ไปขอให้พญานาคเมืองบาดาลช่วยพญานาคช่วยปราบพญามารจนสำเร็จเมื่อถึงวันเพ็ญเดือน 12 ชาวเมืองจึงลอยกระทงเพื่อบูชาพญานาคและอีกความเชื่อหนึ่งของชาวพม่านะครับในประเทศพม่าการลอยกระทงเรียกว่าการจุดไฟตามประทีปหรือที่ภาษาพม่าออกเสียงว่าตะซาวไดมีทูลปะแว จัดขึ้นในช่วงเดือน 8 โดยมีที่มาจากความเชื่อตามพระสูตรในพระพุทธศาสนาบทหนึ่งที่มีชื่อเป็นภาษาพม่าว่าตามายะบาละหรือที่ชื่อเป็นภาษาบาลีว่า สามัญญผล อันเป็นการบรรยายเหตุการณ์ตอนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงเทศนาโปรดพระเจ้าอชาตศัตรูณกรุงราชคฤห์ในวันอุโบสถขึ้น15ค่ำ โดยในวันนั้นเนื่องจากพระเจ้าอชาตศัตรูมีพระราชดำริต้องการฟังธรรมเทศนาในคืนวันเพ็ญหมอชีวกะโกมารจึงถวายคำแนะนำให้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าณสวนมะม่วงของตนในยามค่ำทำให้เหล่าเสนาอำมาตย์ได้จุดไฟตามประทีปในขบวนเสด็จอย่างสว่างไสวจึงเป็นเหตุให้เกิดประเพณีการจุดไฟตามประทีปมานับตั้งแต่นั้นจนสืบทอดเป็นประเพณีของประเทศพม่ามาจนถึงปัจจุบันครับ ความเชื่อต่อมานะครับเป็นความเชื่อของคนล้านนา ส่วนชื่อที่ทางล้านนาโบราณเรียกการลอยกระทงว่าลอยขโมดคำว่าขโมดนี้เป็นชื่อของผีป่าชอบออกหากินกลางคืนและมีไฟกระพริบเห็นเป็นระยะระยะคล้ายผีกระสือดังนั้นจึงเรียกตามลักษณะกระทงที่จุดเทียนลอยในน้ำเห็นเงาสะท้อนวับวับคล้ายผีขโมดว่าลอยขโมดครับ ส่วนคำว่ายี่เป็งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่ายี่เป็งถ้าใครรู้คำตอบก็พิมพ์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตำนานความเชื่อจากประเทศจีนหากเรียงอันดับความเก่าแก่ประเทศจีนอาจจะเป็นประเทศแรกที่มีการลอยกระทงแต่ไม่ได้เรียกว่าลอยกระทงครับแต่จะเรียกว่าลอยโคมประทีปโดยในภาษาจีนเรียกว่าเซี่ยหยวนเจีย ตามคติความเชื่อในลัทธิเต๋าเพื่อขอขมาเทพเจ้าแห่งสายน้ำ และขอพรเพื่อเริ่มต้นใหม่โดยมีนัยยะลอยสิ่งที่ไม่ดีไปกับสายน้ำโดยตรงกับวันลอยกระทงของไทยที่มีคติความเชื่อในการขอขมาพระแม่คงคาเทพแห่งสายน้ำเช่นเดียวกันครับ หลักฐานการลอยโคมประทีปในประเทศจีนสามารถสืบย้อนไปได้ถึงสมัยราชวงศ์ถังบ้างก็ว่ามาจากอิทธิพลของพุทธศาสนาในประเทศอินเดียบ้างก็ว่ามาจากลัทธิเต๋าเพื่อบูชาเทพเจ้าตี้กวนเพื่อส่องทางให้ผีบรรพบุรุษขึ้นมาสู่โลกมนุษย์รับเครื่องเซ่นสังเวยและรับการอภัยโทษซึ่งทั้งพุทธและเต๋าต่างมีความเชื่อว่า น้ำเป็นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับยมโลกโดยบันทึกเกี่ยวกับประเพณีนี้นั้นในราชวงศ์ซ่งใต้มีบันทึกถึงการลอยโคมประทีปว่าราชสำนักส่งขันทีไปลอยโคมนับหมื่นดวงขณะที่ราชวงศ์หมิงเถียนยู่เฉิงข้าราชการฝ่ายพิธีได้บันทึกไว้ว่า มีการลอยโคมประทีปในเทศกาลจงหยวนวันขึ้น15ค่ำเดือน7ที่ทะเลสาบซีหูเมืองหางโจวเพื่อบูชาเทพเจ้าตี้กวนโดยการลอยโคมประทีปในเทศกาลจงหยวนไม่เพียงแต่ลอยเพื่อเซ่นไหว้เครื่องสังเวยแก่ผีบรรพบุรุษเท่านั้นครับแต่ยังแฝงความหมายของการเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญญาหารด้วยนั่นเองและความเชื่อสุดท้ายนะครับเป็นความเชื่อของชาวกัมพูชา ในประเทศกัมพูชาประเพณีลอยกระทงมีชื่อเรียกในภาษาเขมรว่าบอนแดตบละทีบที่แปลว่าลอยประทีปถือเป็นประเพณีสำคัญโดยปรากฏหลักฐานถึงประเพณีการลอยประทีปในสมัยพุทธศตวรรษที่ 18 จากภาพสลักศิลาที่ระเบียงคดของปราสาทบายนชั้นที่ 1 ตรงมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 โดยเป็นภาพสตรีฝ่ายในทรงเครื่องอย่างนางกษัตริย์ถือบูชากระทงที่ทำเป็นรูปดอกบัวเพื่อลอยกระทงไปตามกระแสน้ำแสดงให้เห็นว่าในเวลานั้นประเทศกัมพูชาน่าจะมีประเพณีลอยกระทงแล้วโดยยังไม่แน่ชัดว่าบูชาเนื่องในศาสนาผีฟ้าผีบรรพบุรุษหรือบูชาตามพุทธศาสนา ถึงแม้ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 จะทรงโปรดนับถือศาสนาพุทธนิกายมหายานก็ตาม โดยการลอยประทีปในประเทศกัมพูชายังคงสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยหลังพระนครรวมสมัยกับกรุงศรีอยุธยาและรัตนโกสินทร์ของไทยมาโดยตลอดปรากฏหลักฐานการกล่าวถึงประเพณีลอยประทีปในพระราชพิธีของกัมพูชาสมัยสมเด็จพระศรีสุริโยพันธ์หรือนักองค์เองอดีตกษัตริย์แห่งกัมพูชาที่รัชกาลที่ 1ทรงรับเป็นราชบุตรบุญธรรมครับและรัชกาลสมเด็จพระศรีสวัสดิ์ซึ่งตรงกับสมัยรัชกาลที่ 5 ของไทยโดยการลอยประทีปของกัมพูชาจะเป็นลักษณะของการลอยเรือเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตำนานความเชื่อวันลอยกระทงยังมีเรื่องราวสนุกๆรอให้ฟังกันอีกมากมายนะครับส่วนเพื่อนๆอยากให้เราเล่าเรื่องไหนพิมพ์บอกเราไว้ได้เลยนะครับเราจะจัดให้ตามคำขอเลยครับ